ถ้าจะปิดบังข้าศึก เราต้องปิดบังคนของเราด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจู่ๆทำไมจะไปล่าสัตว์ล่ะครับมันเป็นเพราะอะไรอะฮะ
เออ หลายวันนี้ข้าจะออกไปล่าสัตว์ เรื่องราชกิจต่างๆคงต้องรบกวนท่านหน่อยนะ
ฝ่าบาท ไม่ควรเสด็จไปตอนนี้เลยเพราะทหารส่วนใหญ่ของเราได้ยกไปตีแพ็กเจหมดแล้วแต่ฝ่าบาทกลับ
นั่นแหละยิ่งต้องไปใหญ่เลย มีนายพรานบอกว่าเจอกวางเผือกตัวหนึ่งที่เขายองโซ ข้าอยากไปจับมาเป็นเครื่องสังเวยให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กวางเผือก เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคลของเมืองเราไม่ใช่เหรอ <laughs> ข้าจะพยายามจับมันมาโดยไม่ให้มันตาย ในเมืองมีท่านคอยประจำการอยู่เช่นนี้ ข้าก็เบาใจขึ้นเยอะเลย
ฝ่าบาท
จากโกครูยอมุ่งไปเมืองกวานบีเนี่ยจะมีสองเส้นทาง ทางหนึ่งคือไปทางบกแต่การผ่านชายแดนของเราไปจนถึงเมืองกวานบีที่อยู่ติดน่านน้ำต้องผ่านชนเผ่าอิสระถึงสามสิบชนเผ่า ถ้าจะเอาชนะพวกเขาให้ได้ ก็ต้องใช้กำลังทหารกว่าห้าหมื่นขึ้นไป แถมยังใช้เวลานานกว่าสามเดือนอีกด้วย แต่ก็รู้กันอยู่ว่าเรามีไพร่พลแค่สี่พันคนเศษ เพราะฉะนั้นจึงน่าจะไปทางที่สองมากกว่า คือทางน้ำยังไง โดยใช้เรือสัญจร แล้วต้องเปิดศึกทางน้ำหรือเปล่าไม่ต้องเลย หวังจะได้กองทัพเรือที่แข็งแกร่งมาอยู่ใต้อานัต แต่ไปตั้งตัวเป็นศัตรูกับพวกเขาตั้งแต่แรกเลยเฮ้เท่ากับว่าเราโง่เองต่างหาก เราจะใช้ทางน้ำแอบล่องไปเรื่อยๆ จนเข้าถึงอาณาเขตแพ็กเจ ลัดเลาะไปตามชายฝั่งอย่างเงียบๆจนเข้าถึงเมืองซกยอน ซึ่งตรงจากนี้ถึงเมืองกวานบีจะมีเมืองเล็กๆแค่สิบเมืองเท่านั้นเอง ฝ่าบาท
เราจะใช้เวลา ยี่สิบ วัน ยึดเมืองตรงกลางสิบเมืองนี้ให้ได้ ทุกคนน่าจะมีการเตรียมพร้อม เพื่อรับศึกตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ทหารของกระหม่อมพร้อมทุกเมื่อพะยะค่ะ
พวกเราเผ่าซีอูพร้อมจะสู้กับทุกคนที่ขวางหน้า
โย่
มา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 ทุกคนฟังทางนี้
อะไร
อ่ะมีอะไร
โอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
ไม่อะไม่ให้เหรอ
ฮะ
ชุดเกราะมีแบ่งขนาดเล็กกลางและใหญ่เห็นไหมตรงนี้คือชุดใหญ่กลางและเล็กถัดมาทางนี้
เอาเบอร์ S เบอร์
นี่นี่นี่เจ้าสลับมานี่
S เบอร์ S นะ
ตัวใหญ่กว่าเพื่อนใช่แล้วดีมากเลยยืนเป็นแบบไว้อย่างนี้แหละใครที่รูปร่างขนาดนี้จะใส่ชุดใหญ่ยืนต่อจากเขาได้เลยนะนี่นี่นี่เจ้าตัวเล็กกว่าขยับมาทางนี้สิ
ข้าตัวเล็กกับเขาเมื่อไหร่แล้วตาถั่วหรือไงมาโถเอ้ย
ให้ดูยังไงต่อให้ปิดตาข้างหนึ่งเจ้าก็ใส่ชุดกลางอยู่ดีนั่นแหละจะบอกให้
อืม
ทุกคนไม่ได้กินข้าวเช้าหรือไงทำไมอ่อนแรงอย่างนั้นล่ะ
โอ้ย
กระฉับกระเฉงหน่อยสิเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ยกเองก็จะรู้แหละ
มานี่
ได้
อืม
ไม่แรงเยอะจัง
เจ้าคือคนทำบัญชีให้กองทัพใช่ไหม
ยกไปยกไป
เพคะฝ่าบาทหม่อมฉันชื่อดันบีขออาสามาช่วยอีกแรง
เข้าใจมากนะ เราจะแพ้หรือชนะก็อยู่กับผลงานของเจ้าด้วย
ฮะ
ยกมา
ยืนคุย
ยกของให้ดีล่ะระวังหลายสุดนะ
ไอ้นี่ยกแล้วก็เดินไปดิ
เพคะ
เออ
หยุดอยู่ไหมดีแต่ว่า
อืม
อืม เอาเลย
ยกไปยกไป
เร็วมือเร็ว
เอาหยุดหยุดอยู่นะหยุดเอาไงไง
โอ้ย
อ้าว
สมเอาหยุดนานเหลือเกิน
โอ้ย
ทวงนะ
อืม
หนักทวงหลัง
ไง
อยู่ไม่ได้เย้
อยู่
ว่าไงท่านพาหนะที่จะพาเราล่องเรือไปตามแม่น้ำโดยไม่ให้แคว้นเพกเจผิดสังเกตอยู่ไหนทำไมยังไม่เห็นเลยอ่ะ
เรือมาโดแล้ว
อ๋อ ย่า
ข้าน้อยนำพระบัญชามาที่ฝ่าบาททรงมีถึงใต้เท้ายอน ตอนนี้ฝ่าบาทกำลังมุ่งไปทางชายแดนของแคว้นแพ็กเจแล้ว
รับสั่งว่าจะไปล่าสัตว์ไม่ใช่เหรอ
แต่เป้าหมายที่แท้จริงคือช่วยทหารสกุลยอนตัดกำลังกองหนุนจากแพ็กเจต่างหาก
จะเป็นไปได้ยังไง
พระองค์กลัวข่าวจะรั่วไหลทำให้ข้าศึกไหวตัวเส้นทางและเป้าหมายในการเดินทัพจึงมีการปิดบังไว้เป็นความลับสุดยอด
สงครามเป็นเรื่องใหญ่ของบ้านเมือง มีอย่างที่ไหนออกศึกโดยพลการไม่หาเรื่องเหล่าขุนนางก่อนแถมฝ่าบาทยังพาทหารได้แค่น้อยนิดถ้าเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมา
เรียนใต้เท้า รอให้ยึดเป้าหมายแรกได้ก่อนจะมีข่าวดีส่งมาให้รู้ ฝ่าบาททรงรับสั่งให้ท่านบริหารราชกิจไปตามปกติ ส่วนการสู้รบเป็นหน้าที่ของพระองค์เอง
ยึดเป้าหมายแรกได้ก่อนเลย
เออ ฝ่าบาทรับสั่งว่านี่เป็นความลับทางการทหาร
เฮ้ย
ท่านเข้าใจแล้วใช่ไหม งั้น จงรับพระบัญชาด้วย
หม่อมฉันยอมก็เรียว น้อมรับพระบัญชาฝ่าบาท ไหนท่านบอกว่าจะเป็นหูเป็นตาแทนสกุลยอนของเราไงอ๋อไม่ใช่ บอกว่าจะออกความคิดให้เราเสร็จสรรพ ข้าถึงได้เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของลูกชาย บอกให้รับสมัครทหารก็ทำตามให้ยกทัพออกศึกก็ทำตามทั้งที่ข้าไม่จำเป็นจะต้องลงทุนขนาดนี้ ตอนนี้ก็ได้จะเป็นหุ่นเชิดอยู่ในวังปล่อยให้ฝ่าบาทพาคนไปชายแดนแล้วมีใครติดตามไปด้วยข้าก็ไม่รู้สักนิด
เท่าที่รู้คนที่ไปกับฝ่าบาทมีแม่ทัพโกอูจงและองครักษ์ทั้งหมดของเขา รวมถึงชาวบ้านเผ่าซีอูด้วยครับ
เผ่าซีอัวเหรอ
สิบกว่าปีก่อนเป็นเผ่าเล็กๆที่รวมกับชนเผ่าไมกาและถูกกวาดล้าง เดิมทีพวกนี้เชี่ยวชาญการต่อสู้แต่เพราะสมัยนั้นมีหนอนบ่อนไส้อยู่ภายในทำให้ถูกแพ็กเจกวาดล้างทั้งชนเผ่าเลยครับ
แล้วคนพวกนี้ไปรวมตัวกับพระราชาของเราได้ยังไง
ท่านบอกว่าที่ทำต๊อกออกศึกเพื่อต้องการตัดกำลังกองหนุนของแคว้นแพ็กเจใช่ไหม
มีพระบัญชาบอกมาว่าอย่างนั้น
ถ้าอย่างนั้นทิศทางในการเดินทัพก็ชวนให้สงสัย คนของเรามารายงานว่า เขามุ่งไปทางทิศตะวันตกของจุดนี้ ซึ่งนั่นคือเผ่าชอนโนไม่ใช่ที่ตั้งของแคว้นแพ็กเจ
หมายความว่า
จุดประสงค์ที่เขาทำไม่ใช่เพื่อเปิดศึกกับแพ็กเจเพื่อช่วยลูกชายของท่านแต่จะกระชับความสัมพันธ์กับเผ่าชอนโนให้แน่นแฟ้นขึ้นต่างหากหรอ กองทัพที่มีทหารแค่ไม่กี่พัน แถมครึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นพวกโจรป่าอีกต่างหาก แค่คิดก็รู้แล้วว่าไม่สามารถทำงานใหญ่เหมือนที่มีพระบัญชามาบอกท่านหรอก เรื่องไร้สาระแบบนี้เราจะไปใส่ใจให้ปวดหัวเลย แต่ถ้าท่านยังไม่วางใจ ก็ให้คนไปส่งข่าวยังชนเผ่าต่างๆโดยรอบ กันไม่ให้พวกเขาหลงเชื่อพระราชาก็ได้นี่
พระราชา ทำตกนี่เลย คนคนนี้ข้าจับตาดูเขามานานแล้วนะ เขาไม่ใช่คนธรรมดาอย่างที่เราคิด ในใจเขามีลับลมคมในอะไรบ้าง ใครก็อยากจะรู้ได้นะ ดูเหมือนทหารสี่หมื่นของจอห์นโฮเกเคลื่อนพลช้ากว่าที่เราคิดไว้มากนัก ก็เพราะอย่างนี้แหละ ทำให้แพ็กเจมีเวลาที่จะส่งทหารไปประจำที่ชายแดนเพื่อเตรียมป้องกันอย่างแข็งขัน
เออ พวกนี้คือชนเผ่าที่อยู่ติดชายแดนแพ็กเจได้ยินว่าต่างก็ส่งทหารไปช่วยอย่างแข็งขัน ชนป่านเนี่ยพวกเขาคงคิดว่าถ้าจะปะทะกันจริงคงไม่น่ากลัวเท่าไหร่เลยยังเงียบอยู่
ฝ่าบาท ตอนนี้พวกเราน่าจะผ่านตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วดูจากความเร็วในการเดินทางคาดว่าไม่เกินพรุ่งนี้เย็นก็ถึงชายแดนแพ็กเจได้แล้วทรงคิดหรือยังว่าเราจะเทียบฝั่งค้างคืนตรงไหนดีพะเยะค่ะ
เราจะเดินทางต่ออีก
โอ้ยนี่ก็ถึงดินแดนแพ็กเจแล้วนะพะเยะค่ะ
ถ้าเคยบอกว่าเราเป็นเรือสินค้าที่ไม่เกี่ยวกับการสู้รบ ก็ถ้าเรือสินค้าจะเทียบท่าเนี่ยคงไม่มีใครสงสัย เราจะไปต่อเรื่อยๆ จนถึงพรุ่งนี้เย็น รอจนน้ำลงเมื่อไหร่จะเทียบท่าในบริเวณนี้
ฝ่าบาทนี่เป็นด้านหน้าเมืองซกยอนของแคว้นแพ็กเจนะพะยะค่ะซึ่งเมืองซกยอนก็อยู่ระหว่างเมืองกวานบีและเหลียวตงถือว่ามีกำลังกล้าแข็งไม่น้อยทรงทราบหรือเปล่า
ข้าถึงอยากตีเมืองนี้ให้ได้ก่อนไง ถ้ามัวแต่ไปตีเมืองเล็กเท่ากับเปิดโอกาสให้เมืองใหญ่มีเวลาเตรียมตัว ให้หน่วยองครักษ์กับเผ่าซีอูรับผิดชอบตีเมืองซกยอน
โอ้เดี๋ยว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 ก่อนฝ่าบาท แล้วกระหม่อมจะให้นั่งตีขิมอยู่บนเรือหรือพะยะค่ะไม่ให้เผ่าชอนโนไปร่วมออกศึกด้วยหรือพะยะค่ะ
เผ่าชนโนให้ตามข้าไปหลอกล่อเมืองกวานบี
โอ้ หลอกล่อ ไม่ใช่ตีเมืองกวานบีแต่เป็นแค่หลอกเล่นๆเห็นเป็นอะไร
ข้าไม่อยากให้เมืองกวานบีส่งทหารมาวุ่นวายขณะที่เรากำลังทำศึกอยู่
โอ้นี่ก็แปลว่าหลังจากนั้นค่อยเอาจริงใช่ไหม
เอาจริงก็ไม่ได้
เนี่ย
เพราะศัตรูจะรู้ว่าเรามีกำลังน้อยมาก ขอเพียงหลอกให้กองหนุนของแพ็กเจตกใจและย้อนกลับมาช่วยทางนี้แค่นี้ก็พอแล้ว
แล้วเรามีทหารแค่สี่พัน ต้องสู้กับทหารแพ็กเจไหนจะทหารเมืองกวานบีและกองหนุนที่จะต้องย้อนกลับมาอีก จะไหวหรือเปล่า
ไม่เราจะไม่สู้ พอกองหนุนมาถึงเมื่อไหร่เราจะถอยทันที เรามีหน่วยอาชาที่ว่องไวและเสื้อเกราะที่น้ำหนักเบา น่าจะถอยได้ไม่ลำบาก
โอ้นี่ก็แปลว่าเราเป็นแค่เหยื่อล่อให้กองหนุนแพ็กเจที่ไปสู้กับทหารสกุลยอนให้ถอยกลับมาจากนั้นเราก็เผ่นแบบเหมือนสุนัขหางตกเพื่อเปิดทางให้ยอนโกเฮได้สู้รบอย่างสบายและแก้แค้นแทนอดีตพระราชาสร้างผลงานหรือเปล่าค่ะ
เราต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง ถ้าไม่สู้กับยอนโฮเกก็ต้องสู้กับแพ็กเจเข้าใจหรือยัง
โอ้ยฝ่าบาท อันคนเราน่ะนะจะมองในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองเท่านั้นนะ ทรงคิดว่าหมอนั่นมันจะเห็นความหวังดีของฝ่าบาทหรือเปล่ามันจะมาคุกเข่าขอพระทัยฝ่าบาทหรือเปล่า
เขารู้ข่าวหรือยัง
เอออ๋อ พรุ่งนี้จะมีคนของหมู่บ้านไม้กล้าไปพบคุณชายโฮเก แม้ว่าไม่ใช่ถึงขนาดเกลี้ยกล่อมแต่จะพยายามพูดให้เขาเข้าใจนะพะยะค่ะ <laughs> เออแต่ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะปฏิเสธพะยะค่ะ
อืม
นี่คือกระโจมของทหารโกคุยอให้คนแปลกหน้าเข้ามาส่งเดชได้เลย
เขาบอกว่าต้องการพบท่านแม่ทัพใหญ่โฮเก
เห็นแม่ทัพใหญ่ของเราว่างมากเลยให้ใครก็ได้มาพบเนี่ยเพื่อจะฆ่าเวลาหรือไง
ขออภัยด้วย เนื่องจากการเดินทัพที่ช้ากว่ากำหนดเยอะ ทหารแต่ละคนเลยหงุดหงิดเหมือนผู้หญิงที่เลือดจะไปลมจะมา
หน่อย เจ้าได้ปากเสียนักขืนพูดเดี๋ยวเราก็จะตันหน้าเจ้านึกว่ามีคนหนุนหลังแล้วข้าจะไม่กล้าแตะหรือไงลองดูไหมล่ะฮะเฮ้ย
อืมพอเถอะนาท่านแม่ทัพปล่อยก่อนอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
<coughs> มาจากเมืองหลวงใช่ไหมเนี่ย
อ๋อข้าเป็นคนเดินสารจากเมืองหลวงอะ
ถ้าอย่างนั้นมีข่าวหน่วยอาชามาหรือเปล่า ไหนว่าผู้ครอบครองดวงจิตแห่งหงไฟจะมาด้วยแล้วทำไมป่านนี้ยังเงียบอยู่เลยล่ะ
เรื่องนั้นข้าไม่ทราบเพราะออกจากเมืองหลวงหลายวันแล้วนะครับผู้ครอบครองดวงจิตบ้าบออะไรก็ไม่รู้ ทุกครั้งที่เราออกศึกเนี่ยไม่เห็นจะต้องง้อพวกนี้เลย ไม่เข้าใจเลยว่าแม่ทัพใหญ่ยังรออะไรอยู่อีกรอหน่วยอาชาหรือไม่ยิงกันแน่เนี่ยเฮ้ย นี่คือราชโองการ
ขอบคุณมาก คนที่นำราชโองการไปส่ง คือผู้ถ่ายทอดคำสั่งของข้า
นี่จะเป็นความลับจึงไม่อาจจะเขียนเป็นอักษรได้ ฝ่าบาทให้ข้าน้อยบอกท่านแม่ทัพด้วยวาจานะครับ
ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นความลับอะไรเหรอ
พรุ่งนี้ฝ่าบาทจะยกทัพไปตีเมืองซุกยอนของแคว้นแพ็กเจ
อะไรนะ
คิดว่าป่านนี้ฝ่าบาทคงล่องแม่น้ำเหลียวตรงเข้าถึงชายแดนแพ็กเจแล้วถ้าจะรู้พรุ่งนี้จะขึ้นฝั่งที่ชายแดนของแพ็กเจ แล้วเริ่มเปิดศึกกับเมืองซุกยอนจากนั้นก็มุ่งไปยังเมืองกวานบีต่อ
<laughs> แต่ข้ากลับได้ข่าวมาอีกอย่างหนึ่ง ฝ่าบาทออกจากเมืองหลวงไปล่าสัตว์เมื่อหลายวันก่อน แต่ว่าทิศทางที่มุ่งไปน่ะกลับไม่ใช่ป่าเขา เป็นเผ่าชอนโน คิดว่าคงหวังกระชับสัมพันธ์ระหว่างโกครูยอกับเผ่าชอนโนให้แน่นแฟ้นขึ้น
ฝ่าบาทเสี่ยงอันตรายพาทหารเพียงน้อยนิดเพื่อหลอกกองหนุนที่จะไปช่วยแพ็กเจตะวันตก ข่าวที่ฝ่าบาทไปตีเมืองกวานบีถ้าถูกเปิดเผยเมื่อไหร่แล้วก็กองหนุนกับแพ็กเจที่กำลังมุ่งมาทางนี้จะรีบถอยกลับทันที และเมื่อถึงตอนนั้นอยากจะให้ท่านตีตลบหลังพวกเขาไง
อิลซู
ครับแม่ทัพใหญ่
เอาตัวเข้าไปขังเอาไว้ ข้าต้องสืบให้รู้ว่าอยู่ดีๆฝ่าบาทจะมาไม้ไหนกับข้าอีก ปล่อยให้อดข้าวอดน้ำเพื่อจะยอมพูดความจริงออกมา
แม่ทัพใหญ่นี่เป็นพระบัญชาท่านกล้าขัดเหรออ๋อ
คุณหนูคีฮาอยู่ในห้องพักพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางทุกคนก็เลยช่วยกันเก็บสัมภาระนะครับ
อืม พรุ่งนี้ข้าคงไม่ได้ไปกับเจ้าจึงรู้สึกเสียดายนัก เพราะว่า ในเมืองยังมีงานสำคัญอีกหลายอย่างต้องสะสางทำให้ปลีกตัวไปไม่ได้ ไปคราวนี้เจ้าคงไม่ได้สุขสบายหรอกนะ เพราะมีงานอีกมากที่รอเจ้าไปทำอยู่ ก่อนอื่นคือเรียกขวัญกำลังใจจากทหารสกุลยอนให้มากที่สุด เพียงแค่แสดงอิทธิฤทธิ์เล็กน้อยก็พอแล้ว แต่เจ้ารู้สึกไหมว่า นับวันจะมีพลังพิเศษมากขึ้นเรื่อยๆนะ <laughs> ไม่แน่ว่าอีกหน่อยแม้แต่ทหารนับหมื่นนับแสนก็ไร้ความหมายต่อเรา ขอเพียงคุณหนูขี่หาขยับมือหน่อยเดียวไฟก็จะโหมแรงแล้ว
เขาคนนั้น คือราชาแห่งจูซินจริงเหรอ ข้าไม่ได้หมายถึงคุณชายโฮเกแห่งสกุลยอน แต่เป็นเขา
ขอบอกให้รู้อีกครั้ง สำหรับเราแล้วไม่ได้ต้องการราชาแห่งจูซินตัวจริงหรือปลอมขอแค่เป็นคนที่สืบเชื้อสายจากราชวงศ์โกครุยอ เพราะเราต้องการแค่สายเลือดโดยตรง ได้มาแล้วผนวกกับของวิเศษสี่อย่างเราก็จะได้พลังจากสวรรค์มาค้ำจุนตลอดไป แต่ใครคือราชาแห่งจูซินจริงๆนี่สิคิดดูแล้ว มันน่าปวดหัวนัก
ถ้าสมมุติว่า ยังมีคนที่สืบเชื้อสายจากราชาจูซินอีกคนหนึ่งล่ะ ท่านจะทำยังไง
อืม แปลว่ามีสามคนอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่ว่าจะมีกี่คนก็ช่างขอแค่เหลือสักคนไว้ผนวกกับสิ่งวิเศษนอกนั้นต้องถูกกำจัดทั้งหมด
ถ้าคนที่เหลือสุดท้าย สามารถแก้มนต์สะกดที่กักขังสี่เทพได้ล่ะ
ที่จากนั้นก็ต้องตาย เมื่อเราได้พลังจากสวรรค์แล้วอะไรที่เกี่ยวข้องกับสวรรค์จะปล่อยไว้ไม่ได้เด็ดขาด อืม ใจชายเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอน ต้องลมก็เลือนหายแล้ว ถ้าเจ้าฉลาดจริงควรยึดมั่นแต่พรรคอัคคีที่อยู่มานับพันปีมากกว่าเข้าใจไหมขี่หา
รีบเหลือเกินนี่